มาที่เรื่องราวของนักแสดงมากความสามารถของคนนี้นะฮะกำลังพูดถึงพี่สุกัญญามิเกลครับ
เป็นคนที่เป็นนักร้องยุค 90 นักร้องร็อกยุค 90 และเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เสียงใหญ่แต่ว่าร้องเพลงเพราะมีพลังมหาศาลมาก มาผันตัวเองมาเป็นนักแสดง ล่าสุดแสดงเรื่องโฟคิงเป็นแม่ของเป้อารักษ์เล่นดีมากมากความสามารถจริงๆสำหรับคนนี้แต่ล่าสุดบอกเลยว่ามาพูดถึงเรื่องราวของงานหดทำไมงานหดหลายคนก็เข้าใจและเห็นภาพกันมาต่อเนื่องเพราะว่าออกมาขอเอาเรื่องการเมืองทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่แน่ใจว่าการออกคอเอาครั้งนี้มีผลกับงานอย่างไรเราไปเจอเจ้าตัวมาพี่สุกัญญามิเกลจะเล่าเรื่องนี้ว่าทำไมงานหดและพูดถึงเรื่องราวของภาษีด้วยว่าค่อยๆจ่ายไป4
อืมโหดีมาก ดีมาก โอ้
ปีค่อยว่ากัน
เออหยอกหยอก
อะไรยังไงหยอกๆไปถามเลยเชิญครับ
ถามครับ
ก็มีเรื่อยๆครับ โอ้โห พี่นี่อยู่ในหมวดกีฬาสีเหลืองแดงนี่โดนประจำครับ อยู่ทางไหนอีกฝั่งก็
อาๆๆ
ถล่มอ่ะเป็นเรื่องปกติ มันเป็นมุมมองของแต่ละคนซึ่งเราก็เคารพว่าจะฟ้องหลายทีแล้วก็ยังไม่กล้าฟ้องใครเลยนะเนี่ย
ชาวเน็ตเหรอคะ
ชาวเน็ตเนี่ยฮะพอไปดูโปรไฟล์แล้วแต่ละคนก็น่าสงสารพอๆกับกูเลย ก็โดนหนักครับเพราะว่าอย่างโอเคเรื่องของงานเนี่ยบางที
โดนโจมตีหนักเลยไหม อืม
บางคนก็อยากได้งานจากเรา แต่พอบรรดาผู้บริหารเห็นก็ไม่เอา
ครับ อ๋อ
ก็มีบางร้านที่อยากเอาเราไปเล่น ก็กลัวว่าเดี๋ยวบรรดาฝั่งตรงข้ามมาแล้วจะมาสร้างปัญหาภายในร้านก็เลยไม่เอาเราไปเล่น
ครับ
ก็มี
เราคิดจะเพลาๆไหมว่าเพื่อแบบจะได้มีงาน
เพาเพื่อพี่ยังจ่ายภาษีอยู่
เออ โอ้
ถ้าพี่ไม่จ่ายไม่เอาภาษีพี่แล้วพี่จะหยุดบอกว่าถ้าไม่จ่ายแล้วไม่ผิดเงี้ยโอ้พี่หยุดเลย
อืม
คือเราก็ยืนยันว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันผิด
เนี่ยตอนนี้เลือกตั้ง4 ปีครั้งหนึ่งเนี้ย
ค่ะ
ครับ
พี่กะว่าอีก4 ปีพี่ค่อยจ่ายภาษี
อ๋อ
เพราะว่าจ่ายภาษีไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์อะไร เลือกไปแล้วไม่ได้มาอะไรเงี้ย
ครับ
เป็นเรื่องราวของเราก็ทราบกันอยู่ในเรื่องราวของการเมืองเนี่ยมันพูดกันไม่ได้นะความรักความชอบความอะไรต่างๆกันนะของใครของมันนะเพราะฉะนั้นแล้วพี่เขาก็โดนบอกพี่เขาอยู่ฝั่งเหลืองฝั่งแดงฝั่งโอ้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างจริงๆแล้วอ่ะเขาแกก็ออกมาแสดงตัวตนชัดเจนทุกครั้งเลย
อืม นะครับก็เป็นการอัปเดตกันไปนะเนี่ยก็ถึงได้บอกว่านานๆเลยเจอพี่มิเชลทีหนึ่ง
ใช่นานๆทีจะเจอเลยนะเพิ่งนานๆทีจะเจอเลยจริงๆแล้วคุณอ๊อฟคอเต่ามีอะไรจะถามเยอะแยะมากมายนะ
พี่สุกัญญาที ครับ
ถ้ามีโอกาสได้ถามมาหน่อยว่าพี่ยังร้องเพลงอยู่ไหม
เออ
เพลงแกเพราะทุกเพลงเลยนะ
โห พี่แต่เสียงเขาทรงพลังนะ
ขนาดเมื่อกี้ให้สัมภาษณ์เฉยๆเรายังรู้ถึงพลังของแกเลยยังเหลือล้นเหลือเยอะเลยนะ
โอ้พลังเสียงพี่สุกัญญาสุดยอดจริงๆโอ้นะฮะหลายคนก็รอฟังเพลง
ว่ากันไปค่ะ
รอฟังคอนเสิร์ตครับ